สวัสดีครับผมพบกับนำโชคพาเที่ยวพาชมครับซื้อขายที่ดินจังหวัดราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงวันนี้นำโชคพามาเที่ยวมาชมนะมานำเสนอเป็นบ้านพักสไตล์รีสอร์ทอ่าเป็นอาคารพักสองชั้นอ่าแล้วก็มีห้องอยู่ทั้งหมดอ่าหลังนี้มีห้องอยู่ทั้งหมดห้องที่ใช้นอนพักอาศัยเนี่ยสิบเจ็ดห้องแล้วก็มีห้องใหญ่ห้องโถงห้องครัวมีล็อบบี้มี อะไรอีกมากมายเลยในนี้ก็คือสไตล์รีสอร์ทเลยเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวไปชมกันแล้วก็แปลงนี้พิเศษสุดครับ ติดกับถนนหลวง ชนบทสองด้านเลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็วิว ทิวทัศน์อากาศเป็นแบบนี้เลยด้านหน้านี่เป็นห้วยด้วยติดห้วยฝั่งตรงข้ามรีสอร์ทตรงนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนด้านหน้าเนี่ยนะกำลังเริ่มปลูกทุเรียนทุเรียนหมอนทองใหญ่เลยตรงนี้ก็อยู่ประมาณหกสิบไร่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางของรีสอร์ททางด้านหน้านี้ หลักหมุดหลักเขตก็จะอยู่ทางด้านนี้ไปชนถนนด้านหลังเลยอีกหนึ่งหนึ่งจุดเป็นถนนที่เข้าวนมา แปลงนี้ได้ทั้งสอง ทางเลยเข้าทางนี้ก็ได้เข้าได้ทุกทางเลยแปลงนี้นะแล้วก็ต้นไม้ร่มรื่น แต่ไม่ได้ตกแต่งช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ได้ทำกิจการอ่าไม่ค่อยได้พักอาศัยเนาะก็จะครึ้มๆหน่อยแต่ก็ยังสวยงามอยู่ครับตกแต่งได้สบายๆเลย แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์มีอุปกรณ์พวกนี้เจ้าของก็จะขายยกเหมารวมไปให้เลยแปลงนี้มีเนื้อที่อยู่ที่สี่ไร่สองงาน <coughs> สี่ไร่สองงานเต็มครับโฉนดครุฑแดงเนาะ ตรงนี้สวยงามมากเลยที่ตั้งก็อยู่ที่ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ ตรงนี้สี่ไร่สองงานหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเมตรด้านหน้านี่นำโชคกำลังพาเดินด้านหน้าเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวไปชมในตัวอาคารกันแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัดตรงไปคู่ไปเลยครับทางด้านนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้เต็มเลยสวยงาม อ่านี่ครับผมแล้วก็ตัดตรงไปนี่เลยไปถึงถนนด้านหลังตรงเสาไฟฟ้านะครับ สวยงามมากแปลงนี้เนาะแล้วก็เจ้าของพิเศษครับแปลงนี้นะ ขายลดราคากันสุดๆอยู่ที่สี่ล้านห้าแสนบาทพร้อมโอนให้ทุกอย่างทุกอย่างเลยแปลงนี้ น่าสนใจมากๆเลยคุ้มค่ามากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวไปชมด้านในกันแล้วก็พูดคุยเส้นทางการเดินทางแล้วก็ เกี่ยวกับตัวอาคารกันด้วย ตามนำโชคมาครับ ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เข้ามาทางด้านหน้าอาคารจะสวยงามมากเลยฮะมีอูฐอยู่สองตัวอ่าตัวเบ้อเริ่มเลยอ่าตรงนี้นะครับสวยงามมากเลยนี่คืออาคารอ่าถือว่าดูสมบูรณ์แบบครับแปลงนี้เนาะแล้วก็ด้านหน้าอ่าด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆอ่ามีกวางมีม้าอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนี้เจ้าของให้หมดเลยนะอ่าอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดเลยส่วนนี้เขาก็ให้ อ่าให้ทุกอย่างแล้วก็สวยงามมากครับแปลงนี้คุ้มค่าอ่านี่นำโชคก็จะพาเที่ยว ด้านในอาคารกันแล้ว นี่ครับผมลองตามนำโชคมาเลยครับ ครับก่อนจะเข้าไปเที่ยวในอาคารเรามาชมอ่าด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นของตกแต่งตรงนี้เจ้าของก็ยกให้ครับผมตรงนี้เป็นเปิดได้หมดเลยด้านหน้าเนี่ยอ่าจะเป็นอ่าเรือนโล่งๆเลยอ่าด้านหน้านี่ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆอ่าสวยงามมากครับตรงนี้ร่มรื่นนะนกเต็มเลยตรงนี้นะอ่าด้านข้างนี้ก็จะมีสระน้ำด้วยอ่ามีสระน้ำมีอะไรหมดเลยนี่เดินเล่นร่มรื่นมากเลยโหอาคารนี้คุ้มค่าสุดๆครับอ่าเพราะว่าอาคารเป็นอาคารใหญ่เป็นอาคารรีสอร์ทเลยตรงนี้ก็อยู่ที่ สิบเจ็ด ห้องอ่าและยังมีห้องย่อยอีก สอง ห้องอ่าถือว่าคุ้มค่ามากๆครับกับราคานี้เนาะแล้วก็แค่มาตกแต่งอ่านิดหน่อยอ่าด้านข้างอาคารนี้ก็จะเป็นสระน้ำ อ่าเลี้ยงปลาอ่าตรงนี้นะอ่ามีน้ำตก อ่ามีน้ำตกให้ด้วยโซนตกแต่งไว้ให้หมดแล้วครับอ่ามีโซนน้ำตกอ่ามีอ่างเลี้ยงปลา อ่าสระปลาเล็กๆอย่างนี้แล้วก็มีน้ำพุด้วยอันนี้บริเวณด้านหลังอาคารอ่าอาคารของ ที่แปลงนี้ถือว่า คุ้มค่าสุดๆครับตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถด้านข้างอาคารนะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวไปชมข้างบนกันครับ ครับทางนี้ก็จะเป็นด้านด้านในอาคารตรงนี้ก็จะมีชุดโต๊ะรับแขกเป็นล็อบบี้เล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ด้านนี้ก็จะยาวไปเลยไปถึงครัว ด้านนู้นก็จะเป็นครัวอีกหนึ่งที่ด้านบนก็มีนะครัวที่ทำครัวแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ข้างล่างนี่จะมีห้องทั้งหมด เก้าห้องเดี๋ยวเราไปดูกันครับตรงนี้เราเดินสำรวจด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือน ห้องครัวเป็นล็อบบี้ตรงนี้เอาไว้ สังสรรค์กันด้านนี้ได้เลยแล้วทางนี้ก็ จะเป็นประตูออกไปทางสระน้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในอาคารชั้นล่างกันนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับ เฟอร์นิเจอร์พวกนี้ก็ให้หมดครับมีแอร์มีพัดลมมีอะไรทุกอย่างให้หมดเลยตรงนี้ก็ลองมาเที่ยวมาชมกันคุ้มค่าสุดๆครับแปลงนี้นะเอาราคานี้ก็ถือว่า คุ้มมากอะ <laughs> ตรงนี้ก็ของนี้ก็จะมีทั้งหมดเก้าห้องเลยนี่ครับด้านในนะด้านในห้อง ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงอ่าแล้วนี้ก็จะเป็นห้องพัก ด้านนี้ก็จะเป็นห้องพักแบบนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอ่าเก็บของ อ่าแล้วก็จะมีห้องพัก อ่าห้องพักเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะไปเปิดห้องโล่งๆให้ตรงนี้จะรกนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เก็บของเลยอ่าตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวอ่าแบบนี้ฮะแล้วก็เป็นห้องพัก อ่ามีหน้าต่างตรงนี้ให้อ่า ตรงนี้มีทั้งหมดเก้าห้องอ่าด้านล่างนะตรงนี้ก็จะเป็นโถง อ่าแล้วก็นี้ก็จะเป็นห้องซอยเล็กๆอ่าอีกสองห้อง อ่าในนี้ก็จะเป็น อ่าอีกหนึ่งห้องอ่าแล้วก็มีห้องน้ำอ่าครบทุกอย่างตรงนี้เนาะก็ถือว่าสนใจยังไงก็ลองอ่ามาเที่ยวมาชมครับคุ้มค่านะแปลงนี้เนาะเดี๋ยวเราลองไปเที่ยวอ่าด้านบนกันแล้วก็พูดคุยอ่าเรื่องเส้นทางการเดินทางกันนี้ก็ลองไปเที่ยวชั้นสองกันครับ ครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวชั้นสองกันตรงนี้ก็จะมีบันไดทางขึ้นอยู่ตรงกลางพอดีเลยอ่าชั้นสองตรงนี้ก็จะเป็นเปิดโล่งๆไว้มองวิวอ่าตรงนี้ถือว่าโล่งสบสบายเลยมอง ได้ทุกมุมเลยสามร้อยหกสิบองศาเลยตรงนี้เนาะ อ่าด้านหน้านี่ก็จะเป็นที่ โล่งอ่าเอาไว้สังสรรค์ตรงนี้ได้อ่าตรงนี้ก็จะเห็นเขาอ่าด้านหน้านี่ก็จะเป็นสวนทุเรียน อ่าสวนทุเรียนอ่ามีทิวเขาแล้วก็มีลำห้วยธรรมชาติอ่าตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของอาคารอ่าสวยงามมากครับแล้วห้องพักก็จะเป็นอ่าข้างบนนี้เป็นห้องพักซะส่วนใหญ่เลยอ่าตรงนี้ก็ห้องพักก็จะมีประมาณนี้อ่าเห็นวิวเดี๋ยวลองมาเที่ยวมาชมอ่ะอย่างห้องริมนี้ อ่านี่ครับเป็นห้องริมอ่าโล่งๆเลยครับ อ่าห้องริมนี้ก็จะ เห็นวิวอย่างนี้เลยนี่ครับผมข้างหน้านี้ก็ชุมชนแล้วครับออกไปประมาณไม่ถึงสองกิโลดีอ่าเป็นชุมชนใหญ่เลยมีทั้งร้านสะดวกซื้อเซเว่น ซี เจ อ่าวัดโรงเรียนอนามัยอยู่ข้างหน้าครับไม่ถึงสองกิโลออกจากถนนด้านหลังเนี่ยครับอ่าด้านหลังแปลงนี้ก็ติดกับถนนด้านหลังอยู่แล้วอ่าด้านหลังนี้นะเราทำทางออกไปอีกได้แต่ว่าทางเจ้าของที่เนี่ยทำออกไว้ฝั่งเดียวก็คือวนออกอ่าใช้วนออกตรงนี้สวยมากเลยอ่าเดี๋ยวเราลองไปชมตรงนู้นแล้วก็พูดคุย การเดินทางกัน ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆครับราคานี้นะ สี่ล้านห้าแสนบาทนะพร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันนี้คือจำนวนห้องข้างบน อีกประมาณ เจ็ดแปด ห้องเพราะว่า มีห้องรวมด้วยตรงนั้นนะนี่ก็จะเป็นลักษณะโซนเดียวกัน ด้านหน้าอาคารนี่ครับสวยงามตรงนี้ก็ถือว่ายังสร้างไม่สมบูรณ์ดีเลยตรงนี้นะยังยังไม่ได้เปิดใช้งาน ตรงนี้ นี่ครับผมห้องอันนี้ก็มีของเดิมก็จะมีแบบเตียงคู่ไว้ให้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวแบบนี้ทุกห้องเลย เส้นทางหลักที่ใช้ในการเดินทางของแปลงนี้ก็ ใช้ทางหลวงชนบทสาย สี่ศูนย์สามหก ตรงนี้ก็ เข้ามาจากถนนหลวง สี่ศูนย์สามหก ได้ประมาณเก้ากิโลเอง ขอโทษครับถ้า สี่ศูนย์สามหก เนี่ยเข้ามาอยู่ที่ประมาณสองกิโลแล้วก็ จาก ถนน ถนนหลวงสายสามศูนย์แปดเจ็ดตรงนี้ก็ราชบุรีผาปกเข้ามาอยู่ที่เก้ากิโลครับตรงนั้นแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วข้างหน้านั้นตรงแยก ถนนราชบุรีผาปกมันก็จะมีถ้ำเขาบินถ้ำจอมพลแล้วก็สวนพฤกษชาติสวนสัตว์อยู่ที่เก้ากิโลเองครับผมไม่ไกลเลยแล้วก็อำเภอจอมบึงตลาดจอมบึงโรงพยาบาลอยู่ที่สิบสองกิโลครับแล้วก็ศาลากลางจังหวัดราชบุรีถนนเพชรเกษมอยู่ที่ยี่สิบหกกิโลแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอสวนผึ้ง ตรงนั้นก็จะอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเลยตรงนั้นถือว่าใกล้สะดวกยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วเขียวขจีโอ้โห น่าเที่ยวมากครับตรงนั้นเนาะแล้วก็ ตรงนี้ก็จากกรุงเทพอ่ากรุงเทพสายใต้ใหม่ก็อยู่ที่แค่ เก้าสิบหก กิโลเอง แล้วก็ไปเที่ยวทะเลยังยังไม่ อ่าไม่ช้าครับตรงนี้นะ ก็ถือว่าไม่ไกลด้วยอ่าไปเช้าเย็นกลับอย่างได้เลยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลอ่าหาดชะอำอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเองครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบอีกหนึ่งแปลงครับอ่ายังไงถ้าสนใจมาเที่ยวมาชมอาลอง ติดต่อนำโชคมาได้เลยอ่าที่ก็จะอยู่ด้านหน้านี่อ่าตรงตรงศาลพระภูมินะตัดตรงไปถึงถนนเส้นที่ อ่าอีกเส้นหนึ่งด้านหลังเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย ตรงนี้ก็สวยมากครับกับอาคารตรงนี้ถือว่าคุ้มค่ามากอ่าทุกอย่างก็มีให้ครบหมดแล้ว เพียงแต่มาเพิ่มเติมอ่าสิ่งที่ชอบอีกนิดหน่อยเอ่อท่านใดที่จะทำกิจการรีสอร์ท ที่พักก็สามารถดำเนินการต่อได้เลย แปลงนี้ถือว่าอ่าคุ้มค่าสุดๆเลยอีกหนึ่งแปลงอ่ายังไงก็นำโชคขอฝากด้วยครับอ่าเนื้อที่ก็สี่ไร่สองงานก็สี่ไร่ครึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเลยอ่าแปลงนี้นะ แล้วก็ได้ธรรมชาติกันเต็มๆอ่า งานฝากด้วยครับอีกหนึ่งแปลง งานลากันตรงห้องพักนี้ครับ ขอบคุณครับ